บอกไม่เป็นโมฆะหรอก เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า มันเป็นสมมุติที่ มีปรมัตถ์อยู่ใช่ไหม เป็นสมมุติที่มีปรมัตถ์อยู่อย่างเราพูดว่าแขนเนี่ย ตัวแขนจริงๆไม่มีสภาวะในตัวมันเอง ใช่ไหม แขนนั้นเป็นเพียงการคุมกันของเราพูดเลยไปถึงรูปเลยก็แล้วกันไม่ต้องไปพูดถึงกล้ามเนื้อเส้นเอ็นอะไรต่ออะไรนะมันซ้อนๆกันอย่างนั้นอีก มันมาจากดินน้ำไฟลมรวมกันแล้วก็ยังมีไอ้จิตเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นจิตตชรูป มีกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหมเป็นทั้งเรียกว่ามีวิบากเป็นวิบากมีกรรมมาเกี่ยวข้องมี จิตมาเกี่ยวข้อง มันอยู่ในนี้หมด นี่เวลาที่ท่านบอกให้กำหนดรูปเดินเนี่ยที่จริงแล้วพูดกันอย่างชัดๆเนี่ย ก็คือให้กำหนดรูปและนามที่ปรากฏในภาวะที่เราสมมุติพูดกันสั้นๆว่าเดิน เท่านั้นเอง ใช่ไหม นั้นถ้าถามว่า ยืนเดินนั่งนอนเป็นสมมติเราบอกยืนเดินนั่งนอนตัวยืนเดินนั่งนอนเป็นบัญญัติ แต่ที่ท่านพูดนะท่านพูดเพื่อให้กำหนดในรูปนามในสภาพนั้น ไม่ได้ให้ไปกำหนดที่ตัวยืนเดินนั่งนอน ท่านหมายความอย่างนี้ทีนี้เราเนี่ย เรานึกไม่ถึงไงนึกไม่ถึงเราก็เลยนึกว่ามันอาจจะอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็มีปัญหา
ที่ว่านั่งอยู่จะบอกว่ายืนก็ได้ไหมครับ
ไหนฮะคือจะไม่พูดก็ได้
คือนั่ง
คือถ้าจะพูดกันแบบไม่แยกไปตาม วิสัยของสัตว์นะครับเราก็พูดว่า ขันธ์ห้าปรากฏอยู่ในอาการใดๆ ก็จงกำหนดในอาการนั้นๆหมดเลยครับ ทีนี้พอบอกอย่างนี้แล้วสัตว์ปฏิบัติไม่ได้ใช่ไหม สัตว์ปฏิบัติไม่ได้งั้นท่านต้องพูดให้สัตว์ปฏิบัติได้เข้าใจได้และปฏิบัติได้
คือตามสมมติโวหารเรา
นั่นดีฮะ
ว่าอย่างนี้เราโลกเขาเรียกว่าเดิน
ใช่ใช่
ไม่เรียกว่ายืนเดินนั่งนอน
ครับ
อันนี้
ฮะเพราะฉะนั้นที่ในอรรถกถาในอย่างในวิสุทธิมรรคพูดว่า อานิพพานรูปกำหนดไม่ได้นะครับ หรือบัญญัติกำหนดไม่ได้ท่านพูดถึงตัวมันเลย ตัวมันเลยนะครับ อย่างเช่นแขนเนี่ย สภาพความเป็นแขนมันไม่มี ใช่ไหม สภาพการอาการเหยียดออกไป มันไม่มีความเกิดดับในตัวมันเอง แต่ว่าไอ้สิ่งที่มัน
มีรูป
เป็นไปในอาการนั้น มี ฉะนั้นที่ท่านบอกว่าเยินเยอะเดินเยินยืนอยู่ก็รู้ว่ายืนเนี่ยก็หมายถึงให้กำหนดรูปนาม ในการบัญญัติเรียกว่าอย่างนั้น นั่งอยู่ก็รู้ว่านั่งก็คือกำหนดรูปนามในการบัญญัติเรียกว่าอย่างนั้น
เวลามีแล้วเป็นรูป อย่างการจะวิญญาณการเคลื่อนไหวกายและการทางวาจา
ทีนี้วิญญาติรูปเนี่ยท่านต้องการจะพูดเอาแสดงอาการของอาการออกมาเป็นเอกเทศที่ในวิสุทธิมรรคแค่กำหนดไม่ได้เพราะว่า มันเป็นอาการเอกเทศท่านพูดโดยอาการเอกเทศนะ ว่าอันนั้นน่ะไม่ได้ แต่ว่าวิญญาติรูปเนี่ยมันจะเกิดโดยเอกเทศตัวมันเองเดี่ยวๆได้ไหม ได้ไหมวิญญาติรูป
ไม่ได้
ไม่ได้เช่นวจีวิญญัติเนี่ยมันก็ต้องมีขันธ์อื่น มีทั้งรูปทั้งนาม เกี่ยวเนื่องกันมาใช่ไหมฮะวจีวิญญัตินั้นมีจิตเป็นสมุฏฐาน เราไม่ได้กำหนดตัววจีวิญญัติแต่กำหนดกลาปคือวจีวิญญัติสัทธะ ลหุตาทิเต ทัสกกลาปและอื่นอีกหลายกลาปนะครับคือเรากำหนดในเนื้อของมันที่มันเกิดโดยอาการ ที่ปรากฏการทางความเป็นวิญญาณ วิสุทธิมรรคนะพูดปฏิเสธ เฉพาะตัววิญญาณ
จริงๆน่าจะเพิ่มข้อสองไปอีก
นะ
เพิ่ม กายะอวิญญาติรูปการไม่เคลื่อนไหวทางกายนิ่งๆดูแล้วให้เป็นรูปอย่างหนึ่ง
อ๋ออย่างนั้นเลย
เป็นอาการของวิสารรูปที่นิ่ง
ก็ไม่ใช่ท่านไม่เอาท่านไม่เอาเพราะว่าท่านไปเล็งความหมายของคำว่าวิญญาณโดยอาการที่แสดงออก
หรือว่า
นะอยู่เฉยๆไม่ได้เกี่ยวด้วยจงใจแสดงออก ท่านจึงไม่พูด อย่างนี้ แต่อยู่เฉยๆก็เป็นกลาปสุทธิเป็นอะไรอย่างนั้นไปนะ อันนี้อาจจะพูดกันในทางหลักวิชาลึกไปหน่อยเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมก็ไม่เห็นว่าจะมีปัญหาใช่ไหม
เราเข้าใจประมาณว่าทำเป็นรูปเดินยืนนั่งนอน
เพราะฉะนั้นฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราพูดให้ชัดเนี่ยเรายืนเดินนั่งนอนเนี่ย เป็นการบัญญัติเรียกกลาปรูป หรือรูปกลาป ใช่ไหมฮะ บัญญัติเรียก กลาปรูปที่ปรากฏโดยอาการอย่างนั้น หรือพูดให้ชัดไปอีกก็คือบัญญัติเรียก จิตตชกลาป บัญญัติเรียกจิตตชกลาปที่มีอาการอย่างที่โลกเรียกว่านั่ง ไม่ใช่ไปกำหนดดูความนั่ง และไอ้เรื่องความนั่งเนี่ยเรากำหนดจะติดกันอยู่แล้วโดยทั่วไปท่านพยายามจะเอาออกใช่ไหมได้ เช่นเรานั่งเราอะไรเราจะติดอาการมากกว่าแทงลึกเข้าไปถึงข้างใน
ทำเป็นวิสมาเนนะอวิสมานบัญญัติ
จริงๆนะถ้าเราไอ้ตรงนี้ถ้าเราอธิบายเฉพาะประเด็นเขียนภาพพอได้เห็นชัดเลย นะครับมันเป็นเรื่องของบัญญัติ มันซ้อนกันอยู่สองชั้นแล้วก็มีปรมัตถ์อยู่ข้างในส่วนที่เรียกว่าเวทนาเนี่ยมันบัญญัติชั้นเดียว
ปรมัตถ์
บัญญัติถึงปรมัตถ์เลย ที่จริงแล้วเราจะบอกว่าเวทนาก็เป็นบัญญัติถ้าจะเขียนเลยก็ได้เดี๋ยวจะไม่เห็น ว่าเรื่องการแนะนำเนี่ยมันต้องใช้บัญญัติอยู่แล้วเราอย่าไปติดไอ้ตรงตัวคำแนะนำใช่ไหม อย่าไปติดสื่อ ไอ้ที่เราเถียงกันเราอาจจะไปเถียงตรงสื่อ สมมติว่านี่เป็นนาม เอาตัวออกมาเลยก็แล้วกัน เป็นเวทนา เป็นเวทนาธรรม กับเป็น เอาเราพูดเป็นสำนวนปรมัตถ์คือ จิตตชะ กละ นะเอาสั้นๆอย่างเงี้ย นี่เวทนาธรรมเนี่ย มันก็ต้องอาศัย สัทธบัญญัติใช่ไหม สัทธบัญญัติ คลุมอยู่ คือ คำว่าเวทนานั่นเอง ส่วน จิตตชะเนี่ย อัฏฐบัญญัติ คือ เดินเป็นต้น เป็นสัทธบัญญัติใช่ไหม บัญญัติคุมจิตตชรูปอย่างนั้นอยู่ คือการเดินนะเป็นจิตตชกละ ปริเฉท 6ท่านจะไม่ใช้คำว่าอิริยาบถเข้าไปใส่เลย เพื่อจะพูดให้เป็นภาษาปรมัตถ์ล้วนๆ เพราะฉะนั้นเวลาเราอธิบายจิตตชกลาเนี่ยเราจึงต้องโยงเข้ามาหาอาการโลก เช่น กายวิญญัตติละหุตา ทิ เอกาทัสกกลา นะ มันยาว ถ้าใครไม่เรียนจะฟังไม่รู้เรื่องนะ ตรงนี้นี่ก็ เวลาเราอ่านแล้วเราก็มา ท่านใส่ตัวเลขมาให้ดูว่ามีรูปอะไรบ้างมีอวินิโพครูป8มีกายวิญญัต1มีวิการรูป3เป็น12นะเป็น12 12เอา12นะ กาย อวินิโพครูป8นะ อวินิโพครูป8
กาล
วิการรูป3วิญญัตติรูปนะแต่ถ้าไม่เอาคือมันเอากลาบนะแต่อันนี้ไม่มีนะ
อันนี้กายวิญญาณ
เอากายวิญญัตเอาแค่นี้นะ
เรามีกาย
แล้วเราไม่ต้องไปนึกเอากลาบอื่นเอาแค่อันเดียว
เก้า
10 10 12นะ ให้12 12นี่พอเราดูชื่อกลาบ ดูตัวเลขจำนวนรูปที่เกิดในกลาบนั้นซึ่งเป็นภาษาปรมัตถ์ล้วน เราจะไม่นึกไม่ออกเลยว่ามันคืออะไร ท่านจะต้องโยงเข้ามาสู่ภาวะบัญญัติใช่ไหม ว่า คือการเดินที่มีความเบาความอ่อน นะเรียกว่ากายวิญญัตติ ลหุตาธิทวาทัสกกลาอันนั้นแหละ เรียกอย่างนี้ เราจึงนึกได้อ๋อเป็นปรากฏการณ์รูปที่ปรากฏอย่างนี้ ทีนี้เวลาพระพุทธเจ้ามาเทศแก่สัตว์โลก ท่านจะมาเทศว่า เมื่อเดินเมื่อ จิตตชะ เป็นกลาบไล่เป็นแถวแถวไม่อยากพูดเนี่ย เขาจะฟังรู้เรื่องไหม เขาฟังไม่รู้เรื่อง มันก็ต้องมาอธิบายกันอยู่ดีมันคือเมื่อเธอเดินเนี่ยหมายความเมื่อเธอเดินไปพูดให้มันซ้ำซ้อนมาเปล่า ก็พูดว่าเดินอยู่ก็รู้ว่าเดินพูดเป็นภาษาปรมัตถ์ก็พูดอย่างนี้ นั่นเอง อันนี้ เนี่ยครับตัวนี้ที่เป็นตัวบัญญัติ ที่ว่าเดินยืนนั่งนอน แล้วเราก็ใส่สัทธบัญญัติลงไป คือคำพูด ว่าเดิน นี่คืออาการ ว่าเดิน เห็นไหมครับว่า อันนี้ให้ตั้งเป็นข้อสังเกตไว้เลยนะครับในการวินิจฉัยเรื่องพวกนี้ ที่เรามักจะเถียงว่าบัญญัติหรือปรมัตถ์อะไรต่ออะไรเนี่ยแม้แต่ลมหายใจเข้าออก ก็เป็นบัญญัติใช่ไหม
ลม
อานาปานะบัญญัติท่านใช้คำว่างั้น
ลมเป็นประมาณหรือว่าเข้า
ไม่ก็นั่นที่ว่า
แต่เป็นระยะ
เราพูดถึงในตรงนี้พูดถึงตรงนี้นะ ลมหายใจเข้าออกเป็นบัญญัติ แต่ว่ามันไม่ใช่โมฆะบัญญัติ ข้างในจริงๆมันคือจิตตชกลา จิตตชกลาเพราะฉะนั้นเวลาเรากำหนดลมหายใจถึงมี เย็นร้อนอ่อนแข็งอยู่ในนี้ ให้เรารู้สึกได้ แต่เวลาท่านพูดเนี่ย พูดคือตอนพูดนะเป็นสัทธบัญญัติแล้วก็พูด พิงไว้ที่อัตถบัญญัติ ใช่ไหม พูดพิงไว้ที่อัตถบัญญัติไม่พูดแต่ด้วยสัทธบัญญัติแล้วแทงเข้ามาหา จิตตชกลาปซึ่งเป็นปรมัตถ์เลยซึ่งคนจะฟังไม่รู้เรื่อง ทีนี้ เราก็อาจจะสงสัยว่าแล้ว ทำไมนามธรรมถึงไม่มีอัตถบัญญัติเข้ามาขวางล่ะ เพราะว่านามธรรมนั้นมันเป็นเรื่องที่ถึงเลยใช่ไหมเป็นเรื่องที่ถึงเลย มันไม่มีไอ้ตัว รูปพรรณสันฐาน คลุมอยู่ มันถึงเลยภาษาและถึงสภาวะ ที่จะ ขวางขวางอยู่บ้างบางทีก็มีเหมือนกันเช่นเราพูดว่า คนโหดร้าย หรือ สุขของ ผู้ครองเรือนนะกามมาสุขอะไรต่ออะไรเงี้ยนะนี่ก็อาจจะคลุมอยู่บ้างเหมือนกัน แต่ว่าโดยทั่วไปแล้วไม่ยุ่งยากที่จะพูดถึงสภาวะปรมัตถ์
มาได้อาจจะเลยออกมาดูที่เป็นความสุข ท่านจะเป็นหัวเลยท่านจะเป็นมา เป็นธาตุ อะไร
ก็นั่นครับอันนั้นแหละครับเขาเรียกว่าเป็นการพูดปนกัน ระหว่างปรมัตถ์เรียกว่าปรมัตถ์ครึ่งหนึ่ง กับอัตตาบัญญัติครึ่งหนึ่ง เพราะเราเนี่ย พอเดินพับเนี่ยเรานึกเข้าไปข้างในไม่ถึงเนี่ยไปติดบัญญัติอีกว่าเราเดินใช่ไหม เราเดินแต่ โดยสภาวะที่พูดได้อย่างถูกทำนองของธรรมก็คือเดินนั่นคือ รูปธาตุนามธาตุมัน เป็นนกลไกทำให้เกิดการเดินถึงพูดว่า ธาตุเดินอย่างที่ท่านว่า ถ้าพูดเป็นสมมติบางทีพระเจ้าท่านบอกว่าเมื่อเธอเดินก็รู้ว่าเดินใช่ไหมหรือเมื่อเราเดินก็รู้ว่าเดินนี่ สมมติทั้งคู่เลย ถ้าจะ พูดว่าเมื่อธาตุของเราเดินมันก็ไปกันใหญ่กันแล้วนะหนีไม่พ้นสมมติสมมติต้องเป็นที่อาศัยปรมัตถ์ ก็เป็นอันว่า ธรรมทั้งปวงเป็นสติปัฏฐานเนี่ย ถ้าหมายถึงตัวสติแล้วก็ผิด แต่ถ้าหมายถึง อารมณ์ เป็นที่ตั้ง ของสติได้ จึงกล่าวว่าธรรมทั้งปวงเป็นสติปัฏฐานอย่างนี้ถูก ทีนี้ที่ปรวาทีเขาตอบว่าใช่เนี่ยเขาหมายถึงอารมณ์ นะฮะหมายถึงอารมณ์ ว่าธรรมทั้งปวงเป็นสติปัฏฐานนะเขาหมายถึงอารมณ์ ก็ถูก ถ้าหมายถึงอารมณ์ถูก จึงตอบว่าใช่ ทีนี้ข้อสองเราถามว่า เราจะถามชักไปในทางตัวสติ ทำนองว่าที่ตอบว่าใช่เนี่ยท่านหมายถึงสติหรือถ้าหมายถึงสติผมก็จะขอถามค้านต่อไปนี้ แต่ปรวาทีเขาไม่ได้หมายถึงนะครับเขาจึงตอบปฏิเสธเมื่อเราถามเสร็จ เราถามว่าธรรมทั้งปวง เป็นสติ เป็นสตินทรีย์เป็นสติพละเป็นสัมมาสติ เป็นสติสัมโพชฌงค์เป็นเอกายนามัค เป็นขยคามีเป็นอาปัจจยคามีเอาแค่นี้ก่อน มีในนี้ก็แบ่งไว้เป็นสามช่วง สำหรับในช่วงที่หนึ่งเนี่ยครับ ที่อ่านมาตั้งแต่สติกระทั่งถึงอาปัจจยคามีนะ เป็นการกล่าวถึงสติ ที่เป็นทั้งโลกิยสติและโลกุตตรสติ โลกิยสติก็หมายถึงสติธรรมดาอย่างที่ เกิดกับเรา หรือเกิดในการ ทำกรรมฐานที่เป็นโลกิยะเช่นทำสมถกรรมฐาน หรือทำวิปัสสนากรรมฐานเมื่อยังไม่ได้บรรลุมรรคผล เรียกว่าเป็นโลกิยสติ เมื่อบรรลุ มรรคผลเมื่อใดสตินั้นก็เป็นโลกุตตรสติ คือสติในโสดาปัตติมรรค กระทั่งถึงสติใน อรหัตผลเป็นที่สูงสุดเป็นโลกุตตรสติ อย่างที่ดูเนี่ยนะครับผมจะไล่ให้ดูที่ใช้คำว่าสติเฉยๆ อันนี้ก็มาโดดๆบ้างที่พระเจ้าทรงตรัสว่าเป็น ธรรมที่มีอุปการะมากเป็นธรรมอย่างเอกเนี่ยนะครับคือสติหรือความไม่ประมาท แล้วก็มาคู่กับสัมปชัญญะก็ตรัสว่าสติสัมปชัญญะ หรือมาเป็นหมวดหมวดโดยตรัสว่าสติเฉยๆอย่างเช่นว่าศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา เนี่ยไม่มีคำต่อท้าย ในนี้ท่านก็คัดเอาสติตัวนั้นมาเพราะมันเป็นปัญหาที่จะต้องพูดกันก็ตรัสว่าธรรมทั้งปวงนั้นเป็นสติหรือ เกี่ยวกับสติเฉยๆหรือ อันนี้จะตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เพราะสตินั้นเป็นเพียงธรรมอย่างหนึ่งเท่านั้นเอง ทีนี้สตินทรีย์ จริงๆก็หมายถึงตัวสตินั่นแหละแต่ว่ามาจากธรรมในหมวดที่เรียกว่าอินทรีย์ห้า นะครับอินทรีย์ห้าก็มี สัตทินทรีย์วิริยินทรีย์ สตินทรีย์สมาธินทรีย์ปัญญินทรีย์เอาสตินทรีย์มาตัว ก็ถามว่าธรรมทั้งปวงเป็นสตินทรีย์หรือก็ไม่ใช่อีกครับ เพราะสตินทรีย์นั่นคือสติเจตสิก สติพละนั้นมาจาก พละห้า ท่านเอาตัวเดียว มาพูดทำนองเดียวกันนะครับ ก็เหมือนกับเหมือนอินทรีย์ ศรัทธาพละเป็นต้นจนทั้งถึง ปัญญาพละ คราวนี้สัมมาสติมาจาก มรรคแปด นะไอ้เรื่องมาก่อนมาหลังนี่ไม่แน่ครับ ไม่แน่ ไม่ได้พิมพ์ไว้หรอกนะเรื่องอย่างนี้ อันนี้ก็ บางทีตอบไม่ได้เพราะอยู่ที่ใจของท่าน โดยเฉพาะในกถาวัตถุมีการเรียงที่บางทีก็อาจจะ แหวกแนวทั่วๆไปอยู่บ้างแต่ว่าในชั้นพุทธพจน์เองบางทีท่านก็เรียง ไม่ได้เป็นอย่างที่เราต้องจำกันจากแหล่งใหญ่บางที่หรอก ดังนั้นสัมมาสตินั้นก็เป็นองค์มรรคองค์ที่เท่าไหร่ ที่เจ็ดนะสัมมาสติสัมมาสมาธิ ธรรมทั้งปวงนั้นไม่ใช่สัมมาสติ ทีนี้สติสัมโพชฌงค์ นี่ก็มาจากโพชฌงค์เจ็ด สติเป็นโพชฌงค์ที่ หนึ่งเลย ความจริงการเรียงประเภทธรรมเนี่ยก็น่า เรียนเหมือนกันนะ ทำไมบางที่สติเนี่ยไว้ตรงกลาง นะบางที่เอาไว้สุดท้าย บางที่เอาไว้ตัวแรกเลย อย่างเช่นในสติปัฏฐานมันมีหลักปฏิบัติเลย อาตาปีสติมา อาตาปีสัมปชาโนสติมา สติมานี่อยู่หลังเพื่อนนะ ในอินทรีย์ห้าสติอยู่ตรงกลาง และเวลาท่านอธิบายก็ดีซะด้วย เป็นจุดหมุนเป็นตัวที่จำปรารถนา เป็นนะเป็นตัวรักษาดุลที่ดีที่สุด แต่พอมาถึงโพชฌงค์เจ็ดสติมาก่อน เนี่ยแล้วก็อีกหลายๆเรื่อง
ที่เรียนว่า
นะ
ทุกสูตรที่แสดงเกี่ยวกับโพชฌงค์สติมาก่อน
สติมาก่อน
แสดงไม่ถึงเจ็ดเลยนะ
นะ
แสดงขาดคือไม่ถึงเจ็ด
ทำไม
คือในสูตรบางสูตรแสดงสติปัฏฐานโพชฌงค์เจ็ดเนี่ยไม่ถึงเจ็ด มีไหมครับ
อ๋อไม่ถึง7
แสดงเป็นบางส่วน
อ๋อไม่
หรือว่าต้องแสดงครบ
ก็คือถ้าแสดงเป็นหมวดแล้วรู้จะต้อง7แต่ว่าบางทีถ้าอ้างลอยๆคล้ายๆเราพูดแล้วอ้างตัวนั้นตัวนี้ ก็อาจจะแหว่งไปบ้าง คล้ายๆอย่างนี้ท่านอ้างเอาที่ต้องการจะพูด ก็ทิ้งลำดับไป คือไม่มีตัวอื่น โพชฌงค์แปลว่าอะไรเนี่ย องค์แห่ง
เรื่องตรัสรู้
ความตรัสรู้หรือเครื่องตรัสรู้นะครับ ต่อไปเอกายนะมรรค ใครที่อ่านสติปัฏฐานสูตรก็จะนึกได้เลยครับว่า เป็นคำที่จะมีอยู่ในสติปัฏฐานสูตรทุกแห่ง ที่เป็นสูตรใหญ่ก็ตามเป็นสูตรเล็กสูตรน้อยหรือตรัสเฉพาะ แต่เรียกว่าสติปัฏฐานแบบ sample เอาเฉพาะส่วนต้นๆก็จะเป็นเอกายโนมัคโค คือเรียกว่าเอกายนมรรคแปลว่าเป็น ทางเครื่องไปอันเอกความจริงแล้วแปลแบบ ไม่หลีกคำแปลเลยก็แปลว่าเป็นทางทางเอก นะอายนมรรคก็แปลว่าทางมรรคก็แปลว่าทาง เป็นทางทางเอก ทีนี้บางทีท่านแปลแล้วต้องการให้มันสลัดสลวยหน่อยก็เป็นทางเครื่องไป อายนะแปลว่าเครื่องไป ความจริงก็แปลได้ทั้งสองคำเลยแหละ บางทีการแปลถึงคำนึงถึงอะไรบางอย่างในทางภาษาที่จะต้องแปลกลับมาด้วย อันเอก ตรงนี้ทำไมจึงชื่อว่าเอกนะอธิบายกันยืดยาวนะครับ เคยอธิบายไปแล้วตั้ง2 ชั่วโมง แบบบอก ตามคาถานะครับท่านก็รู้ ทำไมจึงแปลว่าเอกายนะ เครื่องไปอันเอก ใครที่เป็นนักฟังธรรมะก็จะต้องฟังกันมาแล้วทุกคน สำหรับเอกายนะมรรคเนี่ย ผมจะอยากจะชี้ให้ดูตรงนี้ว่าถ้าในสติปัฏฐานอรรถกถาแล้ว สติปัฏฐานสูตรหรือสติปัฏฐานตามในนั้น ท่านจะหมายเอา อารมณ์ของสติใช่ไหมท่านจะว่างั้นสติปัฏฐานสี่และเอกายนามัคเนี่ยท่านก็หมายถึงสติปัฏฐานสี่อันเป็นอารมณ์ของสติ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยหมายถึงตัวสติด้วย อย่างในนี้ท่านจะหมายถึงเอาตัวสติ และเอกายนามัคนั้นในสติปัฏฐานสูตรจะพูดว่าเป็นบุพภาคมรรค คำว่าบุพภาคมรรคก็หมายถึงเป็นการเจริญสติก่อนที่จะบรรลุเรียกเอกายนามัค แต่ตามในนี้แล้วนั้น ท่านหมายถึงทั้งสองระดับ ตอนเจริญสติปัฏฐาน ก็เรียกว่าเอกายนามัค ตอนบรรลุมรรคผลก็เลยเอกายนมรรคเรียกได้ไหมเราลองมองดูว่าได้ใช่ไหม เป็นเครื่องไปอันเอกเรียกได้ทั้งสองชั้น
ในตัวที่สังคธรรมท่านก็สงเคราะห์สติ ที่เป็นสติเป็นตัวสติปัฏฐาน
ครับ
แล้วหลวงพ่อได้ถามสงสารปริยายอปราชนา
อย่างนั้นแล้วก็แปลว่าสอดคล้องกันตรงนี้เลยนะ ทีนี้ขยะคามีกับอปัจจยคามีตรงนี้ถ้าเราเรียน นักเรียนคัมภีร์ที่หนึ่งมาก็ต้องเห็นพับแล้วตรงนั้นก็เป็นโลกุตระ แต่ตรงนี้ เอาทั้งคู่ทั้งโลกิยะทั้งโลกุตระ ที่ว่าขยะคามีคามิโนธรรมาใช่ไหมที่เราพูดกันในคัมภีร์ที่หนึ่ง ขยะคามีแปลว่าเหตุให้ถึงความสิ้นไป เป็นชื่อของจิตอะไรครับ ขยะ ญาณหรือขยะคามีเป็นชื่อของจิตอะไร มรรคจิต มรรคจิต เนี่ย แล้วก็อปัจจยคามีคือเหตุให้ถึงนิพพานหรือให้ถึงความไม่เกิด คืออะไรมรรคเหมือนกัน แต่ในนี้ท่านหมายเอาสติ ท่านหมายเอาสติ ที่จริงตัวอื่นก็เป็นนะแต่ต้องการจะพูดถึงสติอย่างเช่นในอรหัตมรรคนี่ก็องค์มรรคแปด หรือบางแห่งอาจจะเอาปัญญาตัวเดียวแต่ในที่นี้ท่านเอาสติ และหมายถึงสติที่เป็นส่วนบุพภาคและอปรภาค พูดได้ไหมเราลองคิดดูว่า ขณะที่บุคคลปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนั้น การกระทำนั้นชื่อว่าเป็นเหตุให้ถึงความสิ้นกิเลสไปไหม เหตุในส่วนเบื้องต้นใช่ไหม เมื่อปฏิบัติกระทั่งถึงบรรลุมรรคญาณแล้ว ก็เรียกว่าขยะคามีเพราะเป็นเหตุโดยตรงเลย เป็นเหตุเดียวนั้นเหตุ ปัจจุบันในการฆ่ากิเลสเลย แห่งความสิ้นไปของกิเลส แล้วก็อปัจจยคามีก็เช่นเดียวกัน เป็นเหตุให้ถึงนิพพาน
เบื้องต้น
นั่น
ลักษณะ
เหตุเบื้องต้นเหตุเบื้องปลาย เหตุยังไม่ถึงเหตุถึง คล้ายๆว่าเราเดินทางไปไหนมันก็มีก้าวแรกก้าวสุดท้ายนะ ถ้าถึงมรรคก็แปลว่าก้าวสุดท้าย ของการไปถึงที่แล้ว ตรงนี้ท่านจึงถือว่าเป็นทั้งโลกิยะทั้งโลกุตระ ธรรมทั้งปวงนะเป็นโลกิยะสติเป็นโลกุตระสติอย่างว่านี้หรือไม่ไม่ใช่ อ้อตกไปคำหนึ่ง ผมขอให้แทรกเข้าไปตรงนี้ แทรกไปหน้าคำว่าอาจยะอปัจจยะคามีนะครับคือคำว่าโพธิคามี โพธิคามีโพธิอย่างต้นโพ แปลว่าเหตุให้ถึงความตรัสรู้ เหตุให้ถึงความตรัสรู้ โพธิคามีอันนี้พิมพ์ตกไปตัว นี่เรามาดูในส่วนที่สอง ของธรรมทั้งปวงที่ถามถึงว่าธรรมทั้งปวงนั้นไม่เป็นอารมณ์ของอาสวะ ไม่เป็นอารมณ์ของสังโยชน์ไม่เป็นอารมณ์ของคันธะไม่เป็นอารมณ์ของโอคะโยคะนิวรณ์ปรามาส อุปาทานสังกิเลส คำว่าไม่เป็นอารมณ์ของอาสวะคือกิเลสเครื่องหมักดอง สังโยชน์กิเลสผูกมัดคันธะ สังโยชน์ที่ร้อยลัดใช่ไหมคันธะผูกคันธะแปลว่าผูก โอคะ ห่วงน้ำเครื่องกิเลสเป็นเครื่องดูดเครื่องท่วมทับโยคะเครื่องประกอบ นิวรณ์เครื่องกั้นปรามาสเครื่องยึด เครื่องยึดบางทีแปลว่าลูบคลำนะ ลูบคลำแล้วฟังไม่ค่อยรู้สึก เลยบางหลายๆแห่งแปลว่ายึด ลูบคลำแบบยึดเนี่ย ลูบคลำมีความหมายว่าลูบคลำแบบยึด อุปาทานยึดถือ สังกิเลสเครื่องเศร้าหมอง เฉพาะตรงประเด็นที่สองท่านหมายถึงสติที่เป็นโลกุตระ สติที่เป็นโลกุตระเท่านั้น ไม่เป็นอารมณ์ของอาสวะ คือมรรคจิตผลจิตนะครับไม่เป็นอารมณ์อาสวะสติที่อยู่ในนั้น กระทั่งไม่เป็นอารมณ์ของกิเลสกิเลสเข้าไปถือก็เป็นอารมณ์ไม่ได้ แต่ถ้าเป็นสติระดับก่อนหน้ามรรคถอยลงมา ถึงสติธรรมดาอย่างพวกเรานี่ อาสวะยังเข้าไปหมักดองโดยการถือเอาเป็นอารมณ์ ถือเอาเป็นอารมณ์เช่นกามาสวะเกิดสติแล้วก็เกิดความใกล้ เกิดความยินดีเกิดความยึดถือในสติที่ตัวเองมีอยู่ ก็ขอให้นึก อย่างง่ายๆว่าเรื่องการถกเถียง กันเพื่อความถูกต้องในวงการปฏิบัตินี่แหละอันนี้เป็นข้อยืนยันเรื่อง ความยึดถือนะฮะ ความยึดถือที่ ยึดแล้วก็ออกมาเป็นรูปของการแตกแยก ในหมู่คณะของผู้ปฏิบัติธรรม เกิดจากกิเลสใช่ไหมคะ หรือบอกว่าไม่แน่ไม่ยึดก็ได้ทะเลาะด้วยก็ไม่ยึดก็ได้มันก็อาจจะมี แต่ ถ้าลำพังปุถุชนแล้วก็หลีกได้ยาก ก็ธรรมดา ใครเชื่อแบบไหนก็ ต้องยึดไปแบบนั้นนี่เป็นธรรมดายังหลีกไม่ได้ เราก็เหมือนกันครับ เวลานี้เราเชื่ออะไรเราชอบอะไรเราก็ยึดทันทีโดยไม่รู้ตัวหรือรู้ตัวก็แล้วแต่ เป็นนั้นว่าข้อสองนี่เป็นโลกุตระสติ ทีนี้ที่สามคือ ทำทั้ง